ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ช่วงวันที่ 10 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม 2567 เรามาดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 12 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูค่ะ
หัวข้อที่เราจะกล่าวถึงในการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายนนั้นประกอบด้วย 1. เรื่องดาวโคจรวิปริตในเดือนนี้มีดาวเดินผิดปกติถึง 5 ดวง 2. การพยากรณ์ดาวจรกับเรือนชะตา เราจะดูว่ามีดาวใดยกเข้าเรือนชะตาใดของเราและส่งผลอย่างไรบ้าง 3. ดาวลักษณะพิเศษตรีโกณจะดูว่าดาวจรที่ได้ตรีโกณนั้นมีผลต่อเราหรือไม่ 4. ดาวก๊กวิญญาณจะดูว่าดาวก๊กวิญญาณจะมาช่วยเราในเรื่องไหน 5. ดาวเด่นเราจะมาดูว่ามีดาวจรเข้ามาได้องค์เกณฑ์หรือไม่และดาวที่ได้รับพลังจากดาวอาทิตย์ส่งผลถึงเราอย่างไรและสุดท้ายทำนายเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องเกี่ยวกับวาสนาการงานการเงินและความรักจะเป็นยังไงกันบ้างในเดือนนี้เราไปดูกันเลยนะครับ ในเดือนนี้มีดาวที่โคจรผิดปกติคือดาวอังคารพุธพฤหัสเสาร์และมฤตยูรวมเป็น5ดวงในบรรดาดาวนพเคราะห์มี4ดวงที่เดินตรงเสมอคือดาวอาทิตย์จันทร์ราหูและเกตส่วนอีก6ดวงนั้นสามารถเดินวิปริตได้ดังนั้นเมื่อมีดาวเดินวิปริตไป5ดวงก็แสดงว่าดาวในกลุ่มที่เดินวิปริตได้นั้นมีเพียงดวงเดียวที่เดินปกติในตอนนี้คือดาวศุกร์นั่นเองทีมงานได้สรุปการเดินวิปริตของดวงดาวและทำเป็นกราฟิกแสดงให้ดูตามรูปนะครับเรามาดูรายละเอียดกัน 1. ดาวอังคารเดินมนตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 28 พฤศจิกายนหลังจากนั้นจะเดินพักยาวไปถึงวันที่ 13 มีนาคมปีหน้า 2. ดาวพุธเดินมนตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 14 พฤศจิกายนและหลังจากนั้นจะเดินพักไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2567 3. ดาวพฤหัสบดีเดินพักยาวมาตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปีหน้าคือปี 2568 4. ดาวเสาร์สิ้นสุดพักและเริ่มเดินมนช่วงวันที่ 4 ถึง 18 พฤศจิกายนหลังจากนั้นจะเดินปกติและสุดท้ายดาวมฤตยูเดินพักยาวมาตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนไปจนถึงวันที่ 29 มกราคมปีหน้าหรือปี 2568 การเดินวิปริตของดวงดาวย่อมส่งผลถึงดวงชะตาของแต่ละบุคคลทำให้เกิดความวิปริตผิดปกติยกตัวอย่างเช่นดาวอังคารคือการเดินทางการลงมือกระทำความกล้าหาญความขยันขันแข็งดาวพุธนั้นส่งผลเรื่องการเจรจาคำพูดข้อตกลงหรือสัญญาต่างๆดาวพฤหัสคือการศึกษาครูบาอาจารย์พระเกจิบุคคลอันเป็นที่น่านับถือศรัทธาหรือวงการศาสนาดาวเสาร์คือเกษตรกรรมอุตสาหกรรมงานก่อสร้างบุคคลที่ใช้แรงงานทั้งหมดนี้จะเกิดความวิปริตผิดปกติไม่เป็นตามธรรมดาสามัญช่วงนี้จึงต้องเป็นเวลาที่ต้องทำใจเรียนรู้และยอมรับปรับตัวไปตามสภาพให้ได้นั่นเอง ในตอนนี้เราจะมาดูดาวจรแต่ละดวงว่าจรอยู่ที่ราศีไหนมาตกในเรือนชะตาใดของเราและจะส่งผลอย่างไรกันบ้างไปดูกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูภพที่1คือภพตนุมีดาวศุกร์ได้ทำเนียบมหาจักรโคจรปกติศุกร์เข้าทับลัคนาทำนายว่าจะมีเรื่องความรักเงินทองนะคะความสุขความทุกข์จะเข้ามาวันที่3ธันวาจะคิดถึงคนรักมากเป็นพิเศษภพที่2คือกระดุมพระไม่มีดาวภพที่3คือสหัชชะมีดาวเสาร์ได้ทำเนียบเกษตรโคจรมนเสาเกษตรเดินมนตกภพสหัชชะทำนายว่าไม่มีความทุกข์เพราะเพื่อนเพื่อนไม่นำความเดือดร้อนมาให้แต่มีเรื่องที่ต้องรอเพื่อนนานกว่าปกติภพที่4คือภพพันธุมีดาวราหูไม่มีทำเนียบพระราหูตกพันธุทำนายว่ามีความวุ่นวายเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยมีเรื่องจากคนทางบ้านวันที่12พฤศจิกายนญาติๆจะนำปัญหามาให้แก้ไขนะคะราหูตกพันธุให้ระวังปลวกจะขึ้นบ้านด้วยค่ะภพที่5คือปุตตะไม่มีดาวภพที่6คืออริมีพฤหัสบดีและมฤตยูไม่มีทำเนียบเดินพักทั้งคู่พฤหัสพักตกอริก็หมายความว่าผู้ใหญ่หรือคนที่มีความรู้มากกว่าคนที่ไม่ถูกกันจะเลิกเพ่งเล็งและจับผิดเรามฤตยูพักตกอริก็หมายความว่าเรื่องร้ายๆจะหายกลายเป็นดีอย่างรวดเร็วพอ05พักนะคะตกอริก็ทำนายว่าเจ้าชะตาไม่สนใจเรื่องยากซับซ้อนนะคะแล้วก็มองเห็นว่าเรื่องประดิษฐ์คิดค้นนั้นเป็นเรื่องไกลตัวไม่เห็นด้วยกับความคิดแปลกๆใหม่ๆต่อมาภพที่7ภพปัตตนิไม่มีดาวภพที่8มรณะมีอังคารได้ทำเนียบนิดโคจรมนและพักดูอังคารมนก่อนนะคะตกมรณะวันที่5ถึง28พฤศจิกายนการเดินทางไกลจะดีเลล่าช้ากว่าปกติวันที่20พฤศจิกายนรู้สึกเหนื่อยล้าไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไรจากนั้นอังคารพักนะคะ28พฤศจิกายนไปถึง4ธันวาคมก็ทำนายว่าอาการขี้เกียจต่างๆก็จะหายไปต่อมาภพที่9และ10นะคะสุภาและกัมมะไม่มีดาว ต่อมาภพ11ก็คือลาภะมีอาทิตย์ได้ทำเนียบนิดวันที่ 10-16 พฤศจิกายนก็จะยกย้ายราศีอาทิตย์ตกลาภะก็ทำนายว่าจะได้รับเกียรติและการยอมรับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอาทิตย์นั้นเป็นนิดต่อมาภพที่12วินาศานะคะมีดาวพุธเกตและอาทิตย์เติมเข้ามาในวันที่16พฤศจิกายนทั้ง3ดวงไม่มีทำเนียบอาทิตย์กับเกตเดินตรงอยู่แล้วนะคะส่วนพุธเดินมนและพักดาวอาทิตย์ตกวินาศก็ทำนายว่าวันที่16พฤศจิกายนถึง4ธันวาคมระวังจะมีคนใส่ร้ายมานินทาให้เสื่อมเสียชื่อเสียงส่วนดาวพุธมนตกวินาศวันที่ 10 ถึง 15 พฤศจิกายนผลแห่งการเจรจากู้ยืมจะล่าช้าออกไปช่วงนี้เจ้าชะตาไม่อยากพูดมากกลัวว่าพูดไปแล้วจะเสียหายจากนั้นดาวพุธจะเดินพักตกวินาศวันที่ 15 พฤศจิกายนถึง 4 ธันวาการเจรจากับต่างประเทศทั้งหลายก็จะไม่ได้ตามที่ตกลงกันพูดแล้วเป็นอื่นรับปากแล้วทำไม่ได้แล้วก็มีดาวเกตตกวินาศนะคะทำนายว่าจะหายป่วยจะได้คลายจากเรื่องที่เป็นถ้ามีเรื่องอะไรก็จะมีคนมาช่วยพอรวมกันนะคะ914นะคะสีมนและพักตกวินาศทำนายว่าวันที่30พฤศจิกายนการเซ็นสัญญากู้ยืมจะล่าช้าผลที่ได้รับจากสัญญากับต่างประเทศจะช้าเกินกำหนดแต่เจ้าชะตาก็ไม่ได้คิดมากวิตกกังวลการพยากรณ์ด้วยตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวก็ครบทั้ง12เรือนชะตาตามที่กล่าวมานะคะ
ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีดาวจรทำมุมได้เป็นตรีโกณธาตุน้ำจากดาวอังคารที่ราศีกรกฎดาวอาทิตย์พุธและเกตที่ราศีพิจิกและดาวราหูที่ราศีมีนทั้ง3ราศีเป็นราศีธาตุน้ำส่งผลเป็นความเยือกเย็นปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมนอกจากดาวในตรีโกณแล้วก็จะมีดาวพฤหัสและมฤตยูที่ราศีเมษซึ่ง50ส่งผลถึงตรีโกณคือโยกและเล็งกับตรีโกณทั้ง3ราศีทำให้เกิดเป็นดาวก๊กวิญญาณ5890ช่วยเหลือดาวมนุษย์ในตรีโกณคือดาว134หมายถึงผู้ที่อุทิศตนกระทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะทำไปด้วยอาทิตย์หน้าที่อังคารการขันอาสาสมัครหรือพุธการกระจายข่าวการติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูตรีโกณส่งผลถึงภพพันธุมรณะวินาศะเรียกว่าเป็นตรีโกณสังหารนะคะก็เป็นเรื่องดีสำหรับการกู้วิกฤตแก้ไขความเสียหายหรือว่าดีในเรื่องไกลๆเช่นเรื่องในต่างประเทศสำหรับคนราศีธนูนะคะหากมีกิจกรรมเหล่านี้ทำไปด้วยความเมตตาศรัทธาเสียสละทำไปเพื่อหวังเอาบุญกุศลนะคะก็จะได้สำเร็จตามความประสงค์ทีนี้มันมีดาวอังคารจรมนและพักอยู่ที่ภพมรณะนะคะการลงมือทำเรื่องเก่าๆหรือกลับมาใหม่นะคะก็จะล่าช้าจะมีการทำตามกระแสไปแบบผิดปกติแล้วก็มีดาวพุธจรมนที่ภพวินาศะก็คือการพูดคุยเจรจากู้ยืมส่งผลช้า ทำไม่ได้ตามที่รับปากไว้ แต่ทั้งสองกรณีก็จะไม่เสียหายนะคะ มันจะไหลไปตามกระแสได้ผลเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ตกลงกันไว้ ส่วนดาวอาทิตย์จรเข้ามาในภพวินาศาในวันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ เจ้าชะตาจะมีเกียรติในแดนไกลหรือจากการกู้วิกฤตนี้เอง ถึงจะมีความวิปริตผิดปกติไปบ้างนะคะ แต่ผลสุดท้ายด้วยอิทธิฤทธิ์ของดาวก๊กวิญญาณที่คอยอวยชัยให้พร ก็จะทำให้ได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ค่ะ
ในช่วงเวลาที่พยากรณ์คือวันที่ 10 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม 2567 มีดาวโยกถึงกันได้ครบก๊กวิญญาณทั้ง 4 ดวง คือ 5890 พฤหัส ราหู เกต และมฤตยู ดูตามรูปเราจะเห็นว่าดาวก๊กวิญญาณมี center อยู่ที่ราศีพฤษภ ดาวก๊กวิญญาณนั้นเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ความเชื่อ ความศรัทธา อำนาจเหนือธรรมชาติที่มองไม่เห็น และส่งผลดีในเรื่องบุญกุศล สิ่งที่ทำไปเพื่อเสียสละอุทิศตนเพื่อคนอื่น เกิดการคุ้มครองให้แคล้วคลาด รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูดาวก๊กวิญญาณมี center อยู่ที่ภพอริ ส่งผลดีในเรื่องการแก้ไขปัญหาอุปสรรคทำให้การแก้ไขปัญหานั้นสำเร็จ สมตามความปรารถนาในสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่น หรือสิ่งที่เป็นสาธารณกุศล เจ้าชะตาจะเห็นปัญหาอุปสรรคของชีวิตได้ชัดเจน และมีความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี
ในตอนนี้เราจะมาดูดาวจรเด่นๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนกันนะครับ ดาวเด่นนั้นหมายถึงดาวจรที่ได้องค์เกณฑ์และดาวจรที่ตรีโกณถึงอาทิตย์จร ขยายความได้ดังนี้ ดาวจรเข้าราศีที่เป็นองค์เกณฑ์กับลัคนา ตามเกณฑ์นระเอกะจตุอัมพุกีตะสตะปัสสวทศ คือมีดาวจรเข้าภพตนุของชาวราศีมิถุน กัน ตุล ธนู กุม หรือถ้ามีดาวจรเข้าภพกัมมะของชาวราศีเมษ พฤษภ กัน หรือดาวจรเข้าภพพันธุของราศีกรกฎ มังกร มีน หรือมีดาวจรเข้าภพปัตตนิของชาวราศีพิจิก ดาวเหล่านี้จะถือว่าเป็นดาวจรที่เข้าองค์เกณฑ์ ส่งผลดีอย่างแน่นอน สำหรับดาวจรที่ได้รับรัศมี หรือแสงสว่างจากดาวอาทิตย์ คือดาวที่ถูกอาทิตย์ตรีโกณถึง ไม่ว่าจะเป็นดาวที่ทำมุมเป็น 1 เป็น 9 เป็น 5 กับดาวอาทิตย์ ดาวจรที่ได้รับแสงจากอาทิตย์จะมีฤทธิ์มีอิทธิพล ส่งผลไปตามนิสัยดาว ตามเรือนชะตาที่เป็นตัวเรื่องนั่นเอง
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูมีดาวศุกร์นะคะ ได้ทำเนียบมหาจักรจรเข้ามาที่ภพตนุ จึงนับว่าเป็นดาวจรที่มีองค์เกณฑ์นระเอกะ ตามตำรานั้นกล่าวไว้ว่า สุกระกินทังมหัทธโน แปลว่าถ้าพระศุกร์เป็นเกณฑ์ผู้นั้นจะเป็นเศรษฐี มีโภคสมบัติบริวารมาก ต่อมาเราก็ดูดาวจรที่ได้รับแสงสว่างจากดาวอาทิตย์ เนื่องจากดาวอาทิตย์นี้มีการยกย้ายราศีในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ทีมงานจึงแบ่งการทำนายออกเป็น2ช่วงนะคะ ช่วงแรกก่อนอาทิตย์อยู่ที่ราศีตุลวันที่ 10-16 พฤศจิกายน ตรีโกณถึงดาว2ดวงนะคะ ดวงแรกคืออาทิตย์เองเป็นนิจอยู่ที่ราศีตุลเป็นภพลาภะของคนราศีธนู ก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะได้รับเกียรติ มีคนยอมรับนับถือแต่ก็ไม่มากนักนะคะ จะได้รับความสำเร็จเล็กน้อยจากสิ่งที่ทำ เพราะว่าอาทิตย์นั้นเป็นนิจ ต่อมาเสาร์เป็นเกษตรเดินมนนะคะ ได้รับแสงจากอาทิตย์ เป็นภพสหัชชะของคนราศีธนู ก็ทำนายว่าเพื่อนๆไม่ทำให้ลำบากนะคะ แต่มีเรื่องที่จะต้องรอ มีความเหนื่อยช้ากว่าปกติ เพราะว่าเสาร์เดินมน ต่อมาเราจะมาดูช่วงที่2นะคะ พออาทิตย์ยกเข้าพิจิก 17 พฤศจิกายนถึง 4 ธันวาคมก็จะตรีโกณถึง 4 9 8 และ 3 นะคะ 194 นะคะ มี 4 เดินพักที่ราศีพิจิก อันนี้เป็นภพวินาศะของคนราศีธนู ก็ทำนายว่าถ้ามีการกู้ยืม การลงนามในเอกสารสัญญากู้ยืมจะมีความล่าช้าหรือถูกเลื่อนออกไปไม่ได้ตามที่กำหนดไว้ แต่เจ้าชะตาก็ไม่ได้คิดมากหรือวิตกกังวล อีกดวงหนึ่งคือราหูที่ราศีมีนเป็นภพพันธุของคนราศีธนู ทำนายว่าเจ้าชะตาจะวุ่นวายเรื่องการแก้ไขปัญหาของญาติๆหรือคนทางบ้าน อีกดวงหนึ่งคืออังคารเป็นนิจเดินมนและพักอยู่ที่ภพมรณะนะคะ ทำนายว่าจะเหนื่อยล้าไม่อยากทำอะไร จนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายนจึงจะหายเหนื่อยค่ะ
ต่อมาจะเป็นการพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจ คือเรื่องวาสนาหรือเรื่องตนเอง เราจะดูดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนา
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูมีดาวศุกร์จรกุมลัคนาและได้องค์เกณฑ์ทายว่าส่งผลดีอย่างแน่นอน จะได้เงินทองอุดมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคมีบริวารแวดล้อมอย่างมากมาย เจ้าชะตาจะอยากได้ใครดีในเรื่องเงิน มีความสุขความทุกข์ความรัก ครบเครื่องเลยเรื่องกิเลสสมบัติ ทีนี้มีดาวเสาร์เดินมนโยกหน้าและอาทิตย์โยกหลังทำนายได้ดังนี้อาทิตย์โยกหลังที่ภพลาภะนะคะ วันที่ 10-16 พฤศจิกายน เจ้าชะตาจะได้รับความชื่นชม ได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น ต่อมาเสามนโยกหน้าได้ทำเนียบเกษตรนะคะ เดิมทีศุกร์เสาร์นั้นเป็นเสี้ยนศัตรู แต่คู่ศัตรูมนจึงไม่เสียหายกลับกลายเป็นดีขึ้นมาได้
ต่อมาคือเรื่องงาน เราจะดูดาวจรที่ส่งผลถึงภพกัมมะ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูไม่มีดาวจรที่ภพกัมมะ เราก็พิจารณาจากดาวเจ้าเรือนเกษตรคือดาวพุธนะคะ จรไปเข้าภพวินาศะ ก็ทำนายว่าเจ้าชะตาไม่อยากพูดเรื่องงานพูดแล้วก็เสียหาย พุธมนและพักตกวินาศนะคะ การเจรจาเรื่องงานโดยทั่วไปไม่ดีเลยในช่วงนี้ ไม่พูดจะดีกว่า แต่ถ้าหากเป็นการเจรจากู้ยืมก็จะดีเลล่าช้าออกไป การเจรจาต่างประเทศไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน แต่เจ้าชะตาก็ไม่ได้คิดมากนะคะ
ต่อมาเราจะมาดูเรื่องการเงิน โดยดูดาวจรที่ส่งผลถึงภพกระดุมพระ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูไม่มีดาวจรที่ภพกระดุมพระเราก็พิจารณาจากเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวเสาร์จรมนได้ทำเนียบเกษตรเข้าภพสหัชชะก็ทำนายว่าเงินเงินทองทองไปอยู่ที่เพื่อนพี่น้องเงินทองก็ได้มาช้าเพราะว่าเสามนแต่ได้มาแล้วไม่สูญหายนะคะเพราะว่าดาวได้เกษตรจึงมั่นคงนั่นเอง
และสุดท้ายคือเรื่องความรัก เราจะดูดาวจรที่ส่งผลถึงภพปัตตนิ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูไม่มีดาวจรเข้าภพปัตตนิเราก็พิจารณาจากเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวพุธนะคะจรมนและพักไปเข้าภพวินาศะก็เหมือนกันเลยกับเรื่องการงานทำให้การงานและความรักนะคะเป็นดาวพุธเหมือนกันมีลักษณะเดียวกันคือไม่อยากพูดพูดแล้วเสียหายทำไม่ได้ตามที่พูดแต่เจ้าชะตาก็ไม่ได้คิดมากอะไร การพยากรณ์ดาวจรสำหรับเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ก็มีเนื้อหาตามที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะนับเป็นช่วงเวลาที่ดาวเดินวิปริตเป็นส่วนใหญ่ทีมงานตาณฑวะขอส่งกำลังใจให้กับแฟนรายการเพื่อให้สามารถตั้งรับกับความวิปริตผิดปกติที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ดีดาวก๊กวิญญาณยังโยกถึงกันและส่งผลดีเป็นการปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยทีมงานขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือโปรดอวยพรให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงพลานามัยดีรอดพ้นจากอุปสรรคและภัยอันตรายทั้งปวงทีมงานขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ